อยากดินดีพืชแข็งแรงมาหาเรา ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแม่น้ำคูพร้อมให้บริการ เฮ้
สวัสดีครับ <coughs> ผมนายวินัยสวัสดิวิเชียรประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ศูนย์ของเราตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 289 หมู่ 2 ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง มีสมาชิกทั้งหมด 33 คน แต่มีสมาชิกถือหุ้นทั้งหมด 82 คนครับ เราเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เพื่อการจัดการดินปุ๋ยของชุมชน
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแม่น้ำคู้ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน มีบทบาทภารกิจหลักดังนี้ 1. การบริการตรวจวิเคราะห์ดิน 2. การส่งเสริมและขยายผลการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน 3. การบริการจัดหาแม่ปุ๋ย บริการผสมปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การผลิตปุ๋ยหมักเติมอากาศ ผลิตน้ำหมักชีวภาพ 4. การถ่ายทอดเทคโนโลยี การจัดกระบวนการเรียนรู้ 5. การเชื่อมโยงเครือข่ายชุมชน หรือหน่วยงานราชการต่างๆ ในพื้นที่ และ 6. มีแปลงเรียนรู้ด้านยางพารา
แต่ได้เป็นสมาชิกศูนย์สดปช เราได้มีการเอาดินไปตรวจข่าววิเคราะห์ของดิน พอเราเป็นแปลงเรียนรู้ ที่เราเอาดินไปวิเคราะห์แล้วมาใส่ปุ๋ย แล้วก็ใช้ปุ๋ยที่เราผสมเอง เอาไปใส่ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น เพื่อนๆเห็นก็สนใจเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกของกลุ่มสดปชได้รวมกัน และเอาดินเข้าไปตรวจ แล้วก็ใช้ปุ๋ยที่เราผสมเอง เอาไปใส่ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นกำไรก็เพิ่มขึ้น ดินก็ดี
น้าชูเนี่ยน้าชูเป็นเหรัญญิกน้าชูได้ 31%ก็คือ 8,090 บาทนะคะ
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแม่น้ำคู้ สามารถพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ย มีกระบวนการบริหารจัดการกลุ่มให้ประสบความสำเร็จ โดยการจัดประชุมสมาชิกอย่างสม่ำเสมอ จัดทำแผนพัฒนากิจการร่วมกันทุกปี มีคณะกรรมการกลุ่มที่มาจากการเลือกตั้ง การบริหารจัดการกองทุนอย่างโปร่งใส การถือหุ้น การปันผลกำไรทุกปี และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมในการเพิ่มศักยภาพ เกิดความมั่นคงและความเชื่อมั่นในกิจการกลุ่ม
แหมคนทำอ่ะคุณต้องมาอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเค แสดงว่าเกินครึ่งเนาะเห็นด้วยนะคะ แล้วก็เราเอาเข้ากลุ่มเป็น 30 นะ
เกษตรกรตำบลแม่น้ำคู้ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง สามารถใช้ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต และที่สำคัญเกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน